อ่ะสวัสดีครับนะครับ สวัสดี พ่อแม่พี่น้องนะครับชาวไร่ชาวนาชาวเกษตรกรนะครับ ชาวรถไถนะครับ แล้วก็ คนที่กำลังรับชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพ้อกับผมคือเก่านะครับ เซลแท JohnDeere อุบลนะครับ อ่าก่อนอื่นผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้กับผมนำแล้วกันนะครับ ในช่องทาง YouTube นี่นะครับ นะฮะเซลแทจอห์นเดียร์อุบลนะครับหรือจะเป็นเพจทาง Facebook นะครับเซลแทจอห์นเดียร์อุบลเหมือนกันนะครับชื่อเดียวกันเลยนะครับวันนี้สิพา มาเบิ่งรถไถนะครับนะฮะตัวนี้เลยนะครับ ห้าศูนย์สี่ศูนย์ ดี สี่สิบ แรงม้านะครับ เคยเฮ็ดคลิป แนะนำไปคร่าวๆแล้วนะครับ วันนี้ก็สิพามาเบิ่งอีกรอบนึงนะครับนะฮะมีหลายรุ่นหลายตัวให้เลือกนะครับครับเรื่องใช้แทรกเตอร์ จอห์นเดียร์อุบลของเรานะครับ ผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมกับผมได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด เก้า ห้า แปด ห้า เจ็ด สอง นะครับ นะครับอ่ะมาเจ้าตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้ ห้าศูนย์สี่ศูนย์ ดี สี่สิบ แรงม้านะครับ ราคาตัวรถอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่น บาทนะครับ ตัวนี้นะฮะ หกแสนห้าหมื่น บาทนะครับ นะครับ แล้วก็มีโปรดีๆนะครับ ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับ ถึงที่แค่ ยี่สิบเจ็ด นี้เท่านั้นนะครับสำหรับโปรดีๆนะครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับ เข้ามาจับจองนะฮะ เข้ามา สอบถามรายละเอียดนะครับ โปรดีๆนะครับ ของแถมนะครับ โปรของแถมอุปกรณ์ สาม อย่างนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ ในราคา หกแสนห้าหมื่น บาทนะครับ พร้อมของแถมพร้อมนะครับ สามอย่างนะครับ ว่าสิเป็น **ใบมีด**นะครับ หรือว่าสิเป็น**ผานบุกเบิก**นะครับ ผานห้าผานหกนะครับ เลือกได้นะครับ ตัวนี้ สามอย่างเลยนะครับ แถมให้สามอย่างนะครับ ขายจริงแถมจริงนะครับ ผู้ใดสนใจเข้ามาสอบถามได้นะครับ บ้านใกล้เรือนเคียงก็ สอบถามมาได้นะครับ หรืออยาก ให้ผมไป เยี่ยมเยียนอยู่บ้านก็ได้นะครับผู้ใดบ่มีรถมานะครับ อยู่บริเวณใกล้ๆนะครับ กับเรื่องชัยแทรกเตอร์อุบลเฮานะครับ ผมก็ สิลงพื้นที่ไปหานะครับท่านผู้ใดอยากให้ผมเข้าไปคุยนำนะครับ สามารถบอกมาได้เลยนะครับ ติดต่อช่องทางเบอร์โทรศัพท์นะครับ หรือสิเป็นช่องทางไลน์เข้ามาได้นะครับ ถ้าอยู่บ่ไกลกันหลายนะครับ เดี๋ยวผมเข้าไปหาคุยรายละเอียดกันก็ได้นะครับ นะฮะตัวนี้นะครับ นี่นะครับ เรืองชัยแทรกเตอร์นะครับ ห้าศูนย์สี่ศูนย์ ดี นะครับ หกแสนห้าหมื่น บาท พร้อมโปรของแถมสามอย่างนะครับเบิดเขตยี่สิบเจ็ดตุลานี้นะครับ ฝากไว้จักหน่อยนะครับพ่อพี่น้องช่วงนี้นะครับผู้ใดสนใจนะครับแถมสามอย่างนี้ คุ้มสุดคุ้มเลยนะครับนะหายากนะครับหา เรื่องใช้เราจัดให้เลยนะครับถ้าใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ หกแสนห้าหมื่นบาทนะครับคันนี้นะครับหรือผู้ใดสนใจเป็น เงินผ่อนนะครับเงินดาวนะครับร้านเฮาก็มีนะฮะ ดาวขั้นต่ำนะครับตัวนี้ดาวขั้นต่ำอยู่ที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็รับรถไปใช้ได้เลยนะครับสำหรับ ห้าศูนย์สี่ศูนย์ ดี ตัวนี้นะครับ โปรของแถมนะครับดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับรายเดือนรายปีนะฮะทางร้านเฮาก็มีนะครับผู้ใดมัก แบบรายเดือนนะครับมาแบบรายปีนะครับมีให้ลูกค้านะครับพ่อพี่น้องได้เลือก กันเลยนะครับส่วนมักแบบใดนะมักเงินสดนะ หรือจะเป็นทางไฟแนนซ์นะครับก็มีนะครับผ่อนดาวมีวางดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขั้นต่ำนะครับ ตัวนี้นะรับรถไปใช้ได้เลยนะครับ หรือจะเป็นโปรอีกตัวหนึงนะครับกับโปรซอยดาวก็มีนะครับนะก็สิดาวถึงลงมาหน่อยนะฮะ แต่ในส่วนของแถมนี่ก็สิบ่ได้นะครับบ่ได้ฟรีนะฮะต้องเอาเข้าไฟแนนซ์นะครับไป รวมราคาจัดไฟแนนซ์พร้อมนะครับสำหรับของแถมสามอย่างนะครับคันใส่ ทางด้านของโปรซอยดาวนะครับ ก็สิได้ ดาวนะอุปกรณ์พร้อมสามอย่างนะครับ ข้อดีข้อเสียต่างกันนะครับพอพี่น้องเลือกได้นะครับตัวนี้นะฮะ ห้าศูนย์สี่ศูนย์ ดี นะครับ หกแสนห้าหมื่น บาทนะครับโปรแรกเลยนะครับ ของแถมสามอย่างนะครับ หกแสนห้าหมื่น บาทแถมสามอย่างนะครับดาวขั้นต่ำ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผ่อนรายเดือนรายปีมีให้เลือกนะครับมีให้พ่อพี่น้องเลือกได้เลยนะครับ สำหรับ พ่อพี่น้องที่กำลังมองหานะครับรถไถไปใช้ งานเกษตรนะครับ นะฮะหรืองาน ทั่วไปในไร่ในนาเฮานะครับ ตัวนี้นะครับสี่สิบแรงม้านะครับ สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ อยากรู้ตาราง นะฮะตารางเงินดาวเงินผ่อนนะฮะจ่ายเดือนเท่าใดจ่ายปีจักบาทนะครับปีหนึ่งจ่ายจักเทื่อนะครับ สอบถามเข้ามาได้นะครับ inbox เข้ามาที่ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด เก้า ห้า แปด ห้า เจ็ด สอง กับผมนะฮะกับผมได้เลยนะครับเสื้อแท็ JohnDeere อุบลนะครับ หรือจะเป็นอ่า โทรเข้ามาเบอร์ก็ได้นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด เก้า ห้า แปด ห้า เจ็ด สอง นะครับ สอบถามรายละเอียดได้เลยนะครับผู้ใดอยู่บ้านไกลเรือนเคียงนะครับอยู่ไกลสาขาก็ขี่เข้ามาเบิ่งเลยก็ได้นะครับ โปรดีๆนะครับตัวนี้อ่าตัวนี้ก็สิ เป็นไซส์น้อยลงมาหน่อยนะครับนะฮะ สามศูนย์สามหก อี นะครับ ตัวนี้นี่ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่น บาทนะครับราคาตัวรถโปรโมชั่นช่วงนี้ก็แถมเหมือนกันนะครับ อุปกรณ์สามอย่างเหมือนกันนะครับผู้ใดซื้อ ภายใน ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้นะครับโอ้ดีๆแบบนี้คันนี้ก็มีคือกันนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ JohnDeere สามศูนย์สามหก อี นะครับ ห้าแสนเก้าหมื่นบาทนะครับโปรของแถมช่วงนี้ก็สามอย่างคือกันนะครับ อ่าแต่ตัวนี้ที่ได้เป็นใบมีดนะครับ แล้วก็โรตารี่นะครับ ใบมีดที่มีโรตารี่นะครับ ใบมีดโรตารี่แล้วก็ผานนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับแถมสามอย่างเหมือนกันนะครับดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือกันนะครับ ดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รับรถไปใช้ได้เลยนะครับคือกันเลยนะครับตัวดีๆช่วงนี้นะครับอยากให้พี่น้องสามารถจับจองกันไปใส่แห้งนะครับโปรดีๆคุ้มๆแบบนี้หายากนะครับเรื่องใช้ห้องจัดให้เลยนะครับเรื่องใช้แทรกเตอร์ นะครับจอห์นเดียร์อุบลนะครับกับผมเซลแทสนะฮะติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับนี่นะฮะตัวนี้เป็น สามศูนย์สามหก อี นะครับ ลงมาน้อยนะครับผู้ใดมักใส่นี่ก็ ยังมีขายอยู่นะฮะยังมีให้อยู่สำหรับ เรื่องใช้แทรกเตอร์ของเรานะครับ เข้ามาลองจับลองบายนะครับลองขึ้นนางเบิ่งได้นะนี่นะครับ ห้าแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ ดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือกันนะครับรายเดือนรายปีมีคือกันนะฮะ รายละเอียดเพิ่มเติมก็สอบถามเข้ามาได้นะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ บรรยากาศร้านแล้วกันนะครับมี ตัวรถโชว์ หลายแบบนะครับมีให้เลือกเบิ่งนะครับมักแบบใด เขามาเบิ่งได้นะครับแต่ช่วงนี้โปรโมชั่นดีแห้งนะครับอยากให้ ไปพี่น้องฝากมาจับจองกันนะครับ แถมสามอย่างจุกๆไปเลยนะครับ ในกระฝากไว้พี่น้องแล้วกันนะครับชาวชาวนาทุกท่านนะครับถ้าเกิด อยากอ่ากำลังมองหารถไถนะครับสนใจนะครับรถไถอยากซื้อไว้นะฮะ ช่วงนี้โปรโมชั่นดีๆนะครับรีบ จับจองกันได้นะครับฝากไว้ด้วยนะครับ ยังไงติดต่อมาได้นะครับกับผมเซลล์แทสจอห์นเดียร์อุบลแล้วกันนะครับนะฮะไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้าแล้วกันนะครับ